ข้อที่ สี่สิบเก้า ครับ สสวท ปี ห้าหก ครับ เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเค ใส่มุมฉากให้เลย อืม มุมฉากนะ หลังจากนั้นเขาบอกว่าจุด E และจุด F และจุด G มีจุด E จุด F และก็จุด G อืม มีสามจุด ทั้งสามจุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน เอ บี ด้าน เอ บี ตรงไหนครับ นี่ อันนี้ยาวเท่ากัน อันนี้ก็ยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนจุด F ครับ เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน บี ซี สองขีด เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก หลังจากนั้นโจทย์บอกอะไรต่อครับ ถ้าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็น เจ็ดสิบสอง เอ บี ซี ดี อ่า เอ บี ซี ดี คือทั้งรูปเลย เป็น เจ็ดสิบสอง เขาต้องการให้เราหาพื้นที่สามเหลี่ยม อี เอฟ จี อี เอฟ จี อยู่ตรงไหนนะ อี เอฟ จี อ่า ตรงนี้ครูแรงเงาไว้ แรงเงาไว้ อ่ะ เคลียร์นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะสมมุติความยาวครับ ครูให้ อ่า บี เอฟ เนี่ย x ครับ ก็ f มันแบ่งครึ่ง ตรงนี้ก็จะ x ด้วย อันนี้ y ครับ อันนี้ก็ y ด้วย y y ด้วย อันนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ เราจะหาพื้นที่แรงเงาใช่ไหมครับ เราจะหาพื้นที่แรงเงาเนี่ย ครูก็จะได้ว่าอย่างนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี จะไปเท่ากับครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ่อ เอ อี จี ดี โอเค บวก พื้นที่สามเหลี่ยม อี บี เอฟ บวกพื้นที่สามเหลี่ยม เอฟ ซี จี แล้วก็สุดท้ายครับ บวกพื้นที่สามเหลี่ยม เอ่อ อี เอฟ จี อ่ะ ได้มาแบบนี้ โจทย์ให้พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ่อ พื้นที่สี่เหลี่ยมตัวไหนครับ เขาให้พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มาเป็น เจ็ดสิบสอง โอเค ครูก็จะเขียนแบบนี้ อ่า เดี๋ยวนะ สักครู่ เดี๋ยวครูกำลังคิด อ่า ไม่เป็นไรครับ ก็อันนี้ เจ็ดสิบสอง อืม พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ อี จี ดี เราก็จะกลายเป็น อ่า กว้างคูณยาว สอง เอ็กซ์ คูณ y ใช่ไหม กว้างคูณยาว อันนี้ อันนี้ตัวที่หนึ่งแล้วกัน โอเค ตัวที่สอง สามเหลี่ยม อี บี เอฟ ก็เศษหนึ่งส่วนสอง ฐานก็คือ x สูงก็คือ y บวกรูปถัดไปครับ อันนี้รูปที่สาม ส่วนอันนี้เป็นรูปที่สี่ รูปที่สี่คือเราจะหา ไปสองรูปแล้วใช่ไหมครับหนึ่ง สองอ่ารูปถัดไปก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ x คูณ y เช่นกัน จบไปแล้วใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้าย สุดท้ายก็คือพื้นที่รูปที่สี่ครับ เราจะได้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม อี เอฟ จี เนื่องจากพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ฮะ ได้เหมือนกัน ก็คือแบบนี้ เรารู้ว่า เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก พื้นที่ก็คือจะต้องเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับ สอง วาย หมายกว้างคูณยาว ออกมา เจ็ดสิบสอง สี่ เอ็กซ์ วาย เท่ากับ เจ็ดสิบสอง x คูณ y ก็คือ เจ็ดสิบสอง หารด้วย สี่ อ่า เราก็จะได้ x คูณ y ออกมา สี่ แปด สามสิบสอง อ่า ได้ x คูณ y คือ สาม คือ สิบแปด x คูณ y คือ สิบแปด หลังจากนั้นเราก็มาแทนต่อ จึ๊บ อันนี้ สอง x คูณ y ใช่ไหมครับ สอง คูณ สิบแปด อันนี้ x คูณ y หาร สอง ก็คือ สิบแปด หาร สอง ตัวนี้ก็เป็น x คูณ y หาร สอง ก็คือ สิบแปด หาร สอง แล้วก็ไปดูที่คำถาม พื้นที่สามเหลี่ยม E F G อันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบสอง สามสิบหก เก้า บวก เก้า บวกพื้นที่สามเหลี่ยม E F G เพราะฉะนั้น Final แล้วครับ เราก็จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม E F G ก็จะไปเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลบ อันนี้ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด ไปบวกกับ สามสิบหก ออกมาเป็น ห้าสิบสี่ ก็เอา เจ็ดสิบสอง ไปลบ เราก็จะได้พื้นที่ออกมาเป็น สิบแปด ตารางหน่วย คือคำตอบ โอ้ ถือว่า ใช้ได้ครับ ถ้ามองถ้ามองถ้ามองรูปไม่ออกครับ ถ้าโยงความสัมพันธ์ของแต่ละตัวแปรไม่ได้ ข้อนี้แหม่ so I'm sorry จริงๆ ทำไม่ได้ครับนะเรียนกับครูไปแล้วครับ พวกนี้ต้องได้ครับนะ เรามีเวลาครับ หนึ่งพัน ข้อสอบเนี่ยใน ยี่สิบ ชุดเนี่ยครูแยกเฉลยให้เป็นข้อๆแล้ว เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ยังไม่เคลียร์ครับ กลับมาดูใหม่ก็ได้ กลับมาลองทำใหม่ เอาจนเข้าใจว่า อ๋อ มันจะต้อง หนึ่ง สอง สาม ไปแบบนี้ หลังจากนั้นครับ เราค่อยลุยข้อสอบจริง ไปดูกันต่ออีกหนึ่งข้อสุดท้าย เฉลยข้อสอบในชุดที่ ห้า คอร์ส The One พิชิตข้อสอบเข้าม หนึ่ง และสอบแข่งขัน ทั่วประเทศครับ